Let's go ไอ้ยะไอ้ยะเอ้าเอ้าเอ้าโอ้โห ตอนนี้เราอยู่ที่งาน Boat Fair นะครับ Cool Zaa อยู่กับเจ้าของเรือที่น่ารักที่สุดในประเทศไทยนะครับผมแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับ ป๊อกแป๊กครับจาก Bailey Boat ครับ
เดี๋ยววันนี้คุณป๊อกแป๊กจะพา Cool Zaa ทำอะไรครับผม
พาไป test เรือ Bailey Boat ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ Suzuki ยี่สิบ แรงม้านะครับ ตอนนี้ลูกค้ากำลัง test อยู่ตรงไกลๆนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะรอลูกค้ากลับเข้ามาแล้วเดี๋ยวพาออกไป test
เสน่ห์ของของเราเนี่ยอ่าแนะนำเลยครับเสน่ห์
ของเบลลี่โบ๊ทอ่า เสน่ห์ก็จะมีความเล็กตะมุตะมิ
เชิญครับ
แต่ว่าวิ่งดี
อือฮึ
ในสมรรถนะที่เทียบกับไซส์เรือแล้วถือว่ายอดเยี่ยมมาก
น่า
ถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวผมพาไป
เดี๋ยวเรามาลองกันว่าสายตกปลาเหยื่อปลอมถ้าได้เรือแบดเล็กๆน่ารักแบบนี้ไปลงตามคลองตามเขื่อนจะเหมาะสมหรือไม่
โอเค
เดี๋ยวเรารับชมพร้อมกันครับเดี๋ยวให้คุณป๊อกแป๊กแนะนำก่อนว่าเบื้องต้นฟังก์ชันพื้นฐานเราเนี่ยมีอะไรยังไงบ้างเชิญครับ
อ่าได้ครับ ตัวเรือนะครับก็จะเป็นเรือไฟเบอร์กลาสนะครับ เกาะเครื่องได้ ยี่สิบถึงสามสิบ แรงม้า ถ้าเกิดให้ดีผมแนะนำเป็นเครื่อง power trim ตัวที่เป็น trim electric trim ครับ มันจะได้สามารถเปิดหัวกดหัวได้นะครับ ตัว control ก็ใช้แบบมาตรฐานได้เลย ติดตั้งเข้ากับเรือเราได้เลยนะครับ โฟมกันจมนะครับจะมีรอบลำ แล้วก็พื้นเป็นวัสดุ honeycomb พวงมาลัยจริงๆ เราสามารถสไลด์ไปตรงกลางได้สำหรับนั่งขับคนเดียว เราจะได้ balance นะครับ ไม่ว่าจะเรือเล็กเรือใหญ่เราก็ต้องให้ความสำคัญเกี่ยวกับพวงมาลัยเนาะเพราะถ้าเกิดเรานั่งเรานั่งอยู่ตรงกลางเนี่ยเราก็จะ balance แต่ว่าถ้าเกิดเราไปสองคนพวงมาลัยก็อยู่ฝั่งขวานะก็ในราคา เก้าหมื่นสี่พัน ก็เป็นตัวเรือพร้อมกับ option ครบทุกอย่าง เหลือแค่เกาะเครื่องอย่างเดียว
มาตอนนี้ Cool Zaa ลงมาที่เรือแล้วนะครับผมน่ารักมากนะครับดูหน้าตาก็รู้นะเดี๋ยวเราจะไป test นะครับกับคุณป๊อกแป๊กนะครับมีลำโพงด้วยใช่ไหมเนี่ย
อ่าใช่ครับเป็นเจ
เฮ้ย
บี แอล นะครับ
เหมาะสำหรับสายชิลอย่างพวกเราแน่นอนนะครับผมนะด้านหลังนะมีที่เก็บของด้วยนะครับเราสามารถเก็บของไม่ว่าจะเป็นตู้แช่นะครับนะ <laughs> ตู้แช่เครื่องดื่มนะนี่นะครับนั่งสองคนแบบชิลๆเลยนะครับนี่ถ้านักตกปลาอย่าง Cool Zaa นะครับสายเหยื่อปลอมนี่ไปเรานะครับตอนนี้เครื่องกี่แรงนะ
ตัวนี้เป็น ยี่สิบ แรงม้าครับ
ยี่สิบแรงม้านะครับผม
สี่จังหวะ
นะ ไป แบบชิวๆนะครับ
อ่าเดี๋ยวเราค่อยๆออกไปจากตรงนี้เราคานๆไปก่อน เพราะตรงนี้เป็นเขตท่าเรือ
เนี่ย นะครับ เรานั่งสองนะครับนี่น้ำหนักเท่าไหร่ครับ
ใช่ ผมประมาณ เก้าสิบห้า ครับ
เก้าห้า
ใช่ เก้าสิบห้า ตอนนี้
โอ้โหก็เกือบร้อยนะผมก็เจ็ดสิบกว่านะครับร้อยกว่าด้วยซ้ำ
เกือบร้อยเกือบร้อย ใช่ เป็นไงอาการเรือมีโคลงเคงไหม
นั่งสองนี่คือแบบนิ่งๆเลยนะนะครับผมนิ่งๆชิวๆนะ
นิ่งๆใช่ คือท้องเรือเราเป็นปีกค้างคาว ดังนั้นจังหวะที่เรายังไม่ขึ้นน้ำเนี่ย
อืม
ทุ่นด้านสองข้างเนี่ยมันยังรับน้ำหนักอยู่
อืม
ดังนั้นมันจะไม่ค่อยโคลงเคงเท่าไหร่
อ่า
เนี่ยเราสามารถโยกโยกทดสอบได้เลยแต่เวลาเรือเราขึ้นน้ำแล้วเนี่ย
ครับ
ตัวอกวีตรงกลางอ่ะจะเป็นส่วนเดียวที่รับน้ำดังนั้นอ่ะการตัดคลื่นหรือว่าอะไรพวกนี้ปีกค้างคาวด้านข้างอ่ะจะไม่ได้ใช้ตอนใช้ความเร็ว
อือฮึ อืม ครับผมนะอย่างนี้ก็เหมาะเลยสำหรับสายตกปลาเหยื่อปลอมถ้ายืนตีได้ไหมยืนแบบคนเดียวแบบชิวๆเลยโอ้โห
ยืนได้ยืนได้รับประกันเลยว่ายืนได้ลำนี้
นะแน่เห็นไหมและที่สำคัญนะคล่องตัวนะครับผมเราสามารถมุดเข้าหมายที่แบบ แบบว่ามีสวงสวะหมายที่แบบว่าแถวคลองน่ะนักตกปลาจะรู้แน่นอนว่ามันเข้ายากแน่นอนแต่วันนี้เรามีเครื่องนะครับผมสบายมีพวงมาลัยด้วยนะครับไปเดี๋ยวเราลองดูนะครับ
อืม ใช่อ่ะ โอเคเดี๋ยว
อันดับแรก
ลองดูครับ อ่ามันจะขึ้นน้ำไม่ได้เร็วมากเพราะว่ามันจะเป็นตัวอ่ายี่สิบแรง
ครับผม
ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่ามันจะขึ้นไม่ได้เร็วมากแต่นี่คือไล่ใบให้เล็กลงละ
อือฮึ
ขึ้นขึ้นเร็วกว่า standard
อือฮึ
แต่ว่าอ่ะเดี๋ยวเราไปลองดูกันว่าอาการเป็นไง
ครับผม ไอ้ยา วู้ เป็นไงครับเป็นไง โอ้โห
มันจะค่อยๆขึ้น
นี่เป็นไงวัยรุ่นวัยรุ่น วัยรุ่นดู เป็นไงครับ จิ๋วแต่แจ๋วนะนะเดี๋ยวดูข้างหน้าครับผมนี่นะเป็นไงขึ้นปะทะ โอ้โหสองครับนั่งสองนะตอนนี้นะครับ ชิวเลยนะครับผมนี่นะนิ่งด้วยนะครับ ครั้งแรกนะครับที่ Cool Zaa นั่งเรือที่น่ารักและเล็กและแบบรู้สึกนิ่มอย่างนี้นะครับผม
ขับง่ายนะขับง่ายมากๆผมบอกเลย
ขับง่ายด้วยนะครับผมนะเดี๋ยวขากลับ Cool Zaa จะลองขับดูอ่าเดี๋ยวตอนนี้ก็คือเราดูสมรรถนะนี่เข้าโค้งเข้าโค้งดูดูเข้าโค้งเข้าโค้งโอ้โห
อ่าได้
เป็นไงเป็นไง แม่ นะครับผมนะ อย่างนี้แบบว่าเข้าหมายที่แบบว่าได้แบบชิวชิวๆเลยนะครับผมชิวๆเลยนะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ความเร็วประมาณสี่สิบสี่นะ
ครับผม
เมื่อกี้มีลูกค้าทดสอบให้แล้วผมไม่ต้องทดสอบเองแล้ว
นะฮะ ไอ้ยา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 
อันนี้คือคลื่นตัวเอง
ครับผม
อ่า
อ่าเป็นไงเป็นไง ตามคลองตามเขื่อนก็ไม่ต่างจากนี้หรอกครับผมนะ โอ้โหมันมากจิ๋วแต่แจ๋ว เจ้าแรกในไทย
ใช่
เจ้าแรกในไทย
เจ้าแรกในไทย
ฮ่าฮ่านะครับผมนะ นี่เลยนะครับผมสายชิวอย่างเราเราค้นหาเจอแล้วสายตกปลาเหยื่อปลอมอย่างเราเราค้นหาเจอแล้ว ราคาไม่ถึงแสน
ไม่ถึงแสนเรือใหม่ป้ายแดงเลย
ไม่ถึงแสน นี่ นะครับผมนะเดี๋ยว Cool Zaa จะขึ้นตารางให้ดูว่าราคามีอะไรยังไงนะครับผมนะแต่ตอนนี้เราดูความเร้าใจก่อนโอ้โหนะครับผม ว้าเข้าโค้งเข้าโค้งโอ้ ฮ่า
เอาไปตกปลาได้ไหม
ได้แน่นอนครับผมนะผมสายตกปลาอยู่แล้วอย่างเงี้ยเข้าหมายแบบว่าชิลเลยนะครับผม
ได้แน่นอน ใช่ อ่ะเดี๋ยวผมเราไปสลับกันจะได้ลองขับ
ได้ครับได้ อันนี้มีกี่ระดับครับการเร่ง
ก็เนี่ยสุดแล้วครับ
อ๋อ
แล้วก็ผ่อนได้ครับ
ครับ ถอยหลังได้อยู่ใช่ไหม
ถอยหลังได้ครับทุกอย่างได้หมดเลยปกติ
ครับผม ไอ้ยา นี่นะครับผม นิ่มๆเลยนะครับผมนะ control มือแบบสบายๆก็คือใครที่เคยขับเรือทั่วไปนะครับผมก็เป็นพื้นฐาน basic อยู่แล้วนะครับนะ
ง่ายมาก control นิ่มมาก
นิ่มมาก
เพราะว่ามันเป็นเครื่องมือหนึ่งมันใหม่มันใหม่แบบใหืม่แกะกล่องทุกอย่างใหม่แกะกล่อง
อ ม ครับ โอ้โหเร้าใจมากนะตอนนี้ติดใจแล้วเดี๋ยว Cool Zaa กลับหนองคายด้วยเลยนะครับผม
<laughs> ยินดีครับยินดีครับ
นี่มีลูกค้ามา
ลูกค้ามา test ได้
รอ test ด้วยนะ
ลูกค้ารอเยอะนะวันนี้ผมนั่งอยู่ตรงนี้มาประมาณชั่วโมงนึงแล้วประมาณสิบกว่าเจ้าแล้วครับ
นะครับผม คือ เป็นแบบว่าเนื้อหอมมากนะครับผม
อ่าโอเค
นะ ทีนี้เราจะสลับกันใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่อ่ะ
มาเดี๋ยว
อ่ะเดี๋ยวผมขึ้นก่อน
ครับผม
อ่าหรือว่ายังไงดีวะจริงๆอ่ะมันสลับได้เลยเนี่ยเออเนี่ย
สลับได้เลยอ่ะดูดู
ดูดูดูอ่ะเหยียบ
เราเราสลับได้เลยนะสมมุติว่าเราแบบ
สลับได้เลยเรือมันเรือมันเสถียร
อ่า ดูดูดูนี่ยืนไอ้ Cool Zaa ยืนให้ดูนะ
อ่า อ่าระหว่างขาผมเหยียบเข้ามาเหยียบเข้ามา
เนี่ย อ่านะครับผม โอเคนะครับ
อ่าไป
ไอ้ยา เป็นไง ดูความโครงเคงนี่นะนะครับผม
อืม ไปเลยครับ
ทีนี้
เห็นไหม
ทีนี้คุณป๊อกแป๊กจะต้องมาเป็นตากล้องให้ผม
อ่าได้ครับได้ผมถือให้
<laughs> อ่ะนะครับพื้นฐานเบื้องต้นนะครับ เอฟ ซี นะ สตาร์ทสตาร์ทก่อนเลยเบื้องต้นสตาร์ทอ่ะ
สตาร์ท อ่าสตาร์ทเป็นเหมือนกุญแจรถเลยครับ
นี่นะใช่ไหมครับ
บิด on ปุ๊บก็บิดไปอีกจังหวะหนึ่งแล้วก็ปล่อย
ขวาหรือซ้ายครับ
ขวาครับ
ขวานะ
ครับ อ่าพอนี้คือบิด on แล้วครับจะมีเสียงสัญญาณเตือนแล้วก็บิดอีกทีหนึ่ง
แล้วก็ อ่าเรียบร้อยแล้ว
ติดแล้วครับ
นะ
อ่า
ทีนี้
control ถ้าเกิดไปด้านหลังคือถอยหลังไปด้านหน้าคือเดินหน้า <coughs> ตอนนี้ตำแหน่งอยู่ที่
ถอยหลัง อ่า
center คือเกียร์ว่างครับ
เกียร์ว่างเราจะไปด้านหน้า
เราไปด้านหน้าก็ได้ครับเรือเราสามารถเลี้ยวได้นะช่องนี้
อ่าโอเคเราเอามือเอามือผลักช่วย
อ่าใช่ใช่ใช่ครับ
<laughs> โอเค
อ่าไปด้านหน้าเบาๆไปด้านหน้าเบา
เบาๆเบาๆ
ๆอ่าโอเคตอนนี้เข้าเกียร์เดินหน้าแล้วเราอ่าเลี้ยวซ้ายเห็นไหมครับเรือเราคล่องตัวมากขนาด
เบาๆ อ่าเบาๆไปก่อนนะเบาๆไปก่อน
ขนาดในมารีนาเล็กๆเรายังกลับลำได้โดยที่แบบไม่ต้องกินพื้นที่มาก
ไอ้ยา อ่ะเนี่ย Cool Zaa ได้มาทดสอบได้มาสัมผัสนะครับผมมาขับแล้วนะครับผมนะย้ำอีกที่แบรนด์
Bailey Boat
Bailey Boat นะครับผมเหมือน baby เลยเนาะ Bailey Boat
เหมือน baby
นะ อ่ะ
Bailey Boat เป็น mini boat เจ้าเดียวในไทยนะ
<laughs> เจ้าเดียวในไทย
ไม่มีใครทำคือมันเริ่มมาจากความชอบ มันไม่ได้เริ่มมาจากธุรกิจ
ครับ
ผมทำเนี่ยคือไม่ใช่ธุรกิจที่กอบโกยกำไรหรือว่าได้กำไรมหาศาลแต่มันเป็นการถ่ายทอดความรู้สึก
อือฮึ อืม
ที่มันจะมาในรูปแบบของเรือ mini boat มากกว่า
ครับผมนะ ดังนั้นก็คือขึ้นอยู่กับอารมณ์ feeling เราแล้วนะครับผมไปนะครับผมเดี๋ยวเราจะทดสอบนะครับว่าเรานั่งสองคนนะครับแล้ว
ใช่ใช่ อ่ะไป
Cool Zaa นะครับมาสัมผัสครั้งแรกนี่เราจะมีความรู้สึกยังไง Let's go
ดันสุดเลย
โอ้โห
ตอนนี้จะเป็น ขึ้นน้ำดันสุดเลยนะสุดเลยสุดเลยโอเค
นะครับผม ย่า
ถ้าเกิดอยากให้ขึ้นน้ำเร็วมาเอียงมาข้างหน้าได้นิดนึง
ไอ้ยานะครับผมนะ
อ่าโอเคขึ้นแล้ว
ก็เป็นการขับที่แบบสบายๆนะครับผมนะ นี่ไปแล้วครับผมจวดแล้ว ง่ายๆเลยเราจะผ่อนแล้วก็เอาขึ้นมาหนึ่ง stop
เอาเอาขึ้นมาหน่อยหนึ่งใช่
หน่อยหนึ่งนะนี่นะครับ
ใช่นี่มันก็ผ่อนแล้ว
ก็ง่ายๆเลยเหมือนเราขับเรือทั่วไปนะครับผมนะเราจะเทโค้งอยากจะเทแบบ
ใช่
drift หรืออยากจะเทแบบ
ดันดันให้มีความเร็วนิดนึง
นี่นะครับได้เลย
โอเค
ง่ายๆเลยนะครับผม ดันช่วยหน่อย
อุ้ยตรงนู้นมันตื้นนะระวัง
ครับผม
เห็นนกเดินป่ะ
<laughs> ต้องดูตอมอให้ดี
เออใช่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 เห็นนกเดิน
ไป let's go
เลย
เอ้า ไป ขับง่ายนะครับผมอ่ะ Cool Zaa ขับแบบครั้งแรกก็ยังขับง่ายแล้วนะครับผมนะนี่นะครับผมนะไอ้ยาไอ้ยาเอ้าเอ้าเอ้าโอ้โห
ใช่ เห็นไหมมีคลื่นแต่ว่าเราไม่ได้กระแทกมากนะเพราะว่าเรือเราสับเราสับคลื่นได้วิ่งตรงไปทางช่องนี้เลยครับช่องนี้เลย
อ่านิ่งเลยนะครับผมนิ่งเลย ไปเดี๋ยวเราจะทักทาย เอฟ ซี ที่นั่งอยู่ริมนะครับผม อ่าโบเบอร์วู้ เนี่ยเป็นไงครับ หนึ่งเดียวในไทยบอกเลยว่าหนึ่งเดียวในไทยนะครับผมนะ โอ้โหติดใจแล้วนะครับผมติดใจแล้ว
ติดใจแล้วพี่เราเอากลับนะ
เอากลับแน่นอนครับผม
โอ้ยสุดยอด
นะนี่ปะทะขึ้นครับปะทะขึ้นไอ้ยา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 นะ
อ่าลองดูลองดู
นะ
อาการเจอคลื่นเขาไม่น่ากลัวเขาเอาอยู่แค่ไหนแค่นั้นไม่ได้แบบไม่ต้องแบบสับต่อไปเรื่อยๆไม่ใช่อย่างนั้น
นะครับผม อ่าไม่ไม่เจิดด้วยนะไม่เจิด นะภาษาอีสานเขาเรียกว่าไม่เจิดนะครับ
ใช่ใช่ ไม่เจิด
<laughs> นะครับผม นี่เห็นไหมเห็นไหมกระแทกให้ดูเลยนะครับโอ้โหโอ้โหเลยนะครับผมนะ
อ่าเดี๋ยวเราไปรับลูกค้าต่อที่ตรงนู้น
ใช่ครับผม
อ่าเดี๋ยวเราคันคานไปก็ได้ครับ
ก็สรุปง่ายๆนะครับ
ซื้อไม่ซื้อ
ซื้อแน่นอน
ซื้อแน่นอน
<laughs> ซื้อแน่นอน ขับง่ายนะครับผมมือใหม่ครั้งแรกขับก็ถือว่าชิลนะครับทักทายคุณป่านนะคุณป่านสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นะครับผม ก็ถือว่าติดใจแล้วก็หลงเสน่ห์แล้วแหละนะครับผมยังไงในราคาไม่ถึงแสนตัวนี้นะครับรับรองว่าในหนองคายจะเป็นเจ้าแรกเห็น Cool Zaa ขับในน่านน้ำแม่น้ำโขงแน่นอนนะครับผมนะ
เย่ โอเคโอเคโอเคมีลูกค้าลองต่ออีกสองคน
ได้ได้
สุดยอดเลย
ก็ต้องขอขอบคุณคุณป๊อกแป๊กนะครับวันนี้นะครับผม
ได้ครับยินดีครับยินดีมากๆครับ
เรือลำนี้กี่กี่ฟุตครับถ้าคิดเป็นฟุต
แปดจุดสาม ฟุตครับ
ถ้าคิดเป็นเมตรล่ะครับ
ถ้าคิดเป็นเมตร สองจุดห้า เมตรครับ
อือฮึความกว้าง
ความกว้างอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง เมตรครับ
อืมรับน้ำหนักเต็มที่
สามร้อยกิโล
เน่แน่นอนนะครับผม
ผู้ใหญ่สองคนสบายๆเลย
สบายเลยเนี่ยเราโอ้โหร้อยกว่า
ใช่แล้วก็เรือเรือจริงๆน้ำไม่เข้าเลยนะเพราะว่านี่เมื่อคืนผมจอดไว้นะผมไม่ได้ผมไม่ได้เอาขึ้นนะ
แช่เครื่องดื่มด้วยนะครับ อือฮึ อืมก็สรุปนะครับผมนะ
ได้
ดูเอาในคลิปวิดีโอแล้วกันนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณป๊อกแป๊กนะครับผมนะ
ครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
ติดต่อที่เพจ
Bailey Boat Thailand
Bailey Boat Thailand นะครับเจ้าแรกนะครับผมที่มีเรือที่น่ารักแล้วก็เท่ cool แบบนี้เหมาะสำหรับ Cool Zaa มากสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีครับ